มันก็มีประกาศมาละ เกี่ยวกับตู้อาวุธนะครับ คือตู้อาวุธจะอยู่ สาม สัปดาห์นะ ถ้าเกิดว่าตู้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นตู้ของฮูเต๋าหรือใครก็ตาม แต่ก็น่าจะเป็นฮูเต๋านั่นแหละ มันก็จะหมดวันที่ สิบหก พร้อมกันนะ เวลาน่าจะพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น บอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณอยากจะกดฮูเต๋าหรือคุณยังลังเลอยู่ คุณยังไม่ต้องรีบกดก็ได้นะครับ คุณอาจจะรอให้ฮูเต๋ามาก่อน แล้วคุณกดฮูเต๋า พอคุณได้ฮูเต๋าแล้วเพชรเหลือ คุณค่อยมากดก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องกดทันทีภายในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนของ Wolf เนี่ย คือ Wolf เป็นดาบเทพอยู่แล้ว ผมอธิบายแบบนี้ก่อน Wolf มันได้ในส่วนของพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ พลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบหก ในแง่ของค่าพลังเนี่ย พลังโจมตีมันอยู่ที่ หกร้อยแปด แล้วก็ความแรงในส่วนของพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มคือ สี่สิบเก้าจุดหก ซึ่งมันจะพอดีกับตัว The Unforged เลย The Unforged เป็นอาวุธ limit นะครับ เป็นอาวุธ ถ้าจะเรียกว่าเป็นอาวุธซีรีส์ธาตุหินก็ได้ The Unforged เนี่ยมีค่าพลังเท่ากับ Wolf เลยก็คือพลังโจมตีเท่ากัน แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เท่ากัน นะครับ ของ The Unforged เนี่ย มันจะเน้นไปในเรื่องที่ว่าเมื่อคุณมีโล่นะ โล่คุณจะหนาขึ้น แล้วเวลาคุณโจมตีคุณเก็บ stack ได้ เก็บได้ ห้า ครั้ง แล้วพอคุณมี stack ถ้าเกิดคุณมีโล่เนี่ย ไอตัวความแรงตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า อย่างที่ขัดหนึ่งเนี่ยมัน สี่เปอร์เซ็นต์ แปด วิ ห้า stack ถ้าคุณมีโล่มันจะกลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แปด วิ ห้า stack นะครับ ในขณะที่ของ Wolf เนี่ยความสามารถของ Wolf จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ความสามารถของ Wolf ก็คือถ้าเป็นขัดเกลาหนึ่งนะ มันจะเพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มาให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงื่อนไข ตรงนี้คือไม่มีเงื่อนไขเลย แล้วก็ถ้าคนที่ถือดาบ Wolf โจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งตี้จะได้พลังโจมตีเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วิ นะ buff อยู่ สิบสอง วิ แล้วมี cooldown สามสิบ วิ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Wolf ดีกว่ามากๆ เพราะว่าอะไร หนึ่งก็คือความสามารถของ Wolf เนี่ย มันไม่มีเงื่อนไขในส่วนตรงเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ซึ่งมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเล่นตัวดาบใหญ่ที่เป็น support เช่นเป่ยตัว หรือชงหยุน อ่าซินเหยียนอ่ะด้วยซินเหยียนด้วย ซินเหยียน ชงหยุน เป่ยตัวอ่ะสามตัวนี้ละกัน ที่มันสามารถเล่นเป็น support เอาแบบเข้ามาในสนามกด skill กดไม้ตายแล้วเปลี่ยนออกเนี่ย ถ้าคุณเล่นพวกนั้นเป็น support คุณใช้ The Unforged จะไม่เหมาะ เพราะว่า The Unforged เนี่ย คุณต้องเก็บ stack มันถึงจะแรงนึกออกไหม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเข้ามาปุ๊บคุณกด skill เลยเนี่ย มันก็ไม่มีเวลาเก็บ stack ไงนะครับ มาเสียเวลาเก็บ stack แล้วให้กด skill มันก็อาจจะไม่คุ้มเวลาที่เสียนึกออกไหม อันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือว่า Wolf เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเก็บ stack แล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือตัวของ The Unforged เนี่ย มันจะแสดงประสิทธิภาพได้เต็มที่เมื่อตัวละครของคุณมีโล่ ซึ่งมันเป็นการจำกัดในเรื่องของการทีมนะครับ ตอนนี้ตัวใส่โล่ในเกมก็มีเยอะพอประมาณ แต่ที่เด็ดจริงๆมันคือจงหลี่ นะครับ ถ้าคุณไม่มีจงหลี่ คุณไม่ได้ปั้นตัวใส่โล่เนี่ย The Unforged ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับ แล้วข้อที่ สาม ก็คือว่าความสามารถของ Wolf เวลาที่เราโจมตีศัตรูที่ศัตรูเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เวลามัน buff damage เนี่ย มัน buff ทั้งทีม หมายความว่ายังไง สมมุติคุณให้ตัวของชงหยุนเลเวลหนึ่งนะแบบง่อยๆเลย เป็นตัว support ในทีม พอคุณเห็นศัตรูเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ คุณเอาชงหยุนมากด skill โจมตีนะครับ ทั้งทีมได้ buff จากนั้นพอทั้งทีมได้ buff เนี่ย คุณก็เปลี่ยนเอาตัว damage หลักเข้ามาแทน นะครับ ตัว damage หลักก็ได้ buff มาทำ damage ต่อ คือมัน buff ทั้งทีมนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก ถึงมันจะมี cooldown ก็จริง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ตัวของ Wolf เนี่ยใช้ง่ายกว่า แล้วมันใช้ได้ทั้งสาย damage หลัก กับสาย support นะครับ มันเลยเป็นดาบที่ดีมากๆ เรียกว่าเป็นดาบ ดาบใหญ่ที่ดีที่สุดของเกมในตอนนี้อันนึงเลยนะครับ นี่คือตัวของเป่ยตัวที่ผมเคยคำนวณเอาไว้ ถ้าใครดูไกด์เป่ยตัวจะเห็นแล้ว นะครับ ว่าดาบ Wolf ตอนมี buff มันแรงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือตอนขัดห้านี่คือแรงสุด ซึ่งมันแรงกว่า The Unforged เพราะว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มันได้เยอะกว่า แล้วก็ตัวของ Wolf ถ้าไม่มี buff เนี่ย damage มันก็ตกมาเยอะ นะครับ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าค่อนข้างแรง แล้วก็เดี๋ยวมีพวก Skyward Pike ที่ damage มันไม่แรงเท่าไหร่ ถ้าไม่นับตัว damage เสริม กับพวกตัวสี่ดาว Serpent Spine Lithic Blade Battle Pass ถ้ามี stack ครบ มันก็จะทำ damage ได้แรงพอๆกับตัว Wolf ตอนที่ตัวตัว buff ไม่ทำงานนะครับ damage ใกล้เคียงกัน กลับมาที่อาวุธ Staff of Homa Staff of Homa นี่ผมก็เคยทำไกด์รีวิวไปแล้ว ผมจะขอพูดคร่าวๆ Staff of Homa เนี่ย มันได้ในส่วนของพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ เริ่มจาก สี่สิบหก ถึง หกร้อยแปด นะครับ แล้วค่าพลังที่ได้มันคือความแรงคิ หกสิบหกจุดสอง ซึ่งถ้าเราเทียบเนี่ย หอกที่เราเทียบได้ก็จะมีตัวของ Primordial Jade ซึ่ง Primordial Jade จะให้ในส่วนของ อัตราคินะครับ คือ Primordial จะมี base พลังโจมตีที่มากกว่าอยู่ที่ หกเจ็ดสี่ แต่ว่าอัตราคิจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ปกติแล้วถ้าเราจะเทียบอัตราคิกับความแรงคิเนี่ย ให้เราเอาอัตราคินะครับมาคูณสอง จาก ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สี่สิบสี่จุดสอง มันก็จะน้อยกว่าตัวของ Homa นะครับ โอเคในแง่ของค่าพลังผมมองว่ามันไม่ได้ห่างกันมากนะครับ อาจจะต้องดูตัวละครที่ใช้ แต่โดยรวมแล้วมันสูสีกัน ไม่ได้ห่างกันมาก แต่สิ่งที่ Staff of Homa เนี่ยไม่เหมือนตัวของ Primordial มันก็คือว่า ตัวของ Primordial หรือหอกเขียวเนี่ย ความสามารถของมันมีเงื่อนไขว่าคุณต้องเก็บ stack คือเวลาคุณโจมตีคุณจะได้ stack เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วพอคุณเก็บครบเจ็ด stack คุณจะได้โบนัส damage แรงขึ้น ก็คือ damage ทุกอย่างเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์โอเค แต่เงื่อนไขก็คือว่าคุณต้องอยู่ในสนามแล้วคุณทำ damage เพื่อเก็บ stack ในขณะที่ตัวของ Staff of Homa เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในสนามก็ได้ เงื่อนไขของมันก็คือความสามารถของมันก็คือ คุณได้ เอช พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณจะได้พลังโจมตีเพิ่มโดยอิงจากพลังชีวิตสูงสุด อย่างตอน อาร์ หนึ่ง เนี่ย คุณจะได้พลังโจมตีเพิ่ม ศูนย์จุดแปด จากพลังชีวิตสูงสุด ถ้าคุณเลือด สองหมื่น คุณก็ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย แล้วถ้าเลือดคุณต่ำกว่าครึ่งนะครับ มันจะบวกเพิ่มไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเลือดคุณ สองหมื่น คุณก็ได้เพิ่มอีก สองร้อย นะครับ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สองร้อย ก็กลายเป็น สามร้อยหกสิบ เงื่อนไขเนี่ยมันจะมาเล่นกับเลือดแทน แต่ข้อดีก็คือว่าคุณไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บ stack อยู่เหมือนตัว Primordial แปลว่ามันสามารถใช้กับพวกตัวหอกที่เป็นตัว support ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเล่นเซียงหลิง เซียงหลิงหรือจงหลี่นะครับ ถ้าคุณเล่นเป็น support เนี่ย คุณเอามาแค่กด skill กับกดไม้ตาย แล้วคุณเปลี่ยนออกไปเป็นตัว damage หลักถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ตัว Primordial เนี่ย มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าคุณเล่น support เพราะคุณไม่ได้มาเสียเวลาเก็บ stack อยู่นะครับ มันก็จะใช้ความสามารถไม่คุ้ม ในขณะที่ตัวของ Homa เนี่ย มันบวก damage ให้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนี่คือหอกที่ดีที่สุดของตัวของฮูเต๋า เพราะว่าฮูเต๋าเนี่ย mechanic ของมันเน้นในส่วนของเลือดต่ำกว่าครึ่งอยู่แล้ว แต่ต่อให้คุณไม่มีฮูเต๋าก็ตาม ถ้าคุณมีจงหลี่ นี่ก็เป็นหอกที่สุดยอดมากนะครับ เพราะว่าจงหลี่ก็เน้นมีส่วนของ damage แรงตามเลือด เกราะหนาตามเลือดนะครับ ซึ่งหอกอันนี้ก็เพิ่มเลือดให้ แล้วก็พลังโจมตีอะไรก็เพิ่มตามเลือดด้วยอีก สรุปก็คือหอกอันนี้ดีมากสำหรับตัวของจงหลี่ แล้วก็ฮูเต๋า แต่ก็สามารถใช้กับพวกตัว sup damage อย่างตัวเซียงหลิงได้เช่นกัน ห้าดาวทั้งสองอันดีหมด ทั้งตัว Homa แล้วก็ตัว Wolf ถือว่าดีมาก อันนี้มาในส่วนของ Lithic Blade มันเป็นอาวุธที่โกงมาก แต่มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะยาก ในแง่ของค่าพลังถือว่าไม่แย่ คุณจะได้ base ห้าร้อยสิบ ที่เลเวล เก้าสิบ นะ แล้วก็มีพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มันเทพเนี่ยคือความสามารถ ความสามารถก็คือว่าทุกตัวละครจากเมืองหลี่เย่วที่อยู่ในทีมของคุณนะครับ ถ้าคุณมีตัวหลี่เย่วอ่าหนึ่งตัวก็นับเป็นหนึ่ง stack ถ้ามีสี่ตัวก็นับเป็นสี่ stack นะครับ ต่อหนึ่งตัวละครหลี่เย่วในทีมเนี่ยคุณจะได้พลังโจมตีเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราคีเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้สี่ครั้งก็คือถ้าเต็มที่เนี่ยคุณจะได้พลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับอัตราคี สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือถ้ารวมกันจากอาวุธอันเดียวคุณได้โจมตี หกสิบเก้า กับอัตราคี สิบสอง เนี่ยคือโคตรเยอะโคตรโหดนะครับแต่อย่างที่บอกมันมีเงื่อนไขว่าคุณต้องมีตัวละครหลี่เย่วในทีม สี่ ตัว ซึ่งในความเป็นจริงมันทำได้ไหมผมคิดว่าถ้าจะจัดทีมให้เหมาะสมจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สาม ตัว ตัวอย่างเช่น ชงหยุนเป่ยตัวซินเหยียนอ่ะสามตัวนี้เป็นตัวหลี่เย่วอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณก็อาจจะเอาตัวอย่างจงหลี่ถ้าคุณมีจงหลี่อยู่ได้ทุกทีม แล้วก็ตัวอย่างเช่นซิงชิวซึ่งก็อยู่ได้หลายทีม นะครับนี่คือที่ผมคิดเอาไว้มันอาจจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวถ้าจะให้จัดแบบ combo ดีๆนะซึ่งก็ถือว่าโอเคสามตัวก็ไม่ได้แย่ แต่ดาบอันนี้มันจะดีขึ้นอีกมากถ้าเกิดว่าคุณขัดเกลาอย่างที่ขัดเกลาห้าเนี่ย พลังโจมตีต่อ stack มันจะเพิ่มจากเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่อัตราคีต่อ stack มันจะเพิ่มจากสามเป็นเจ็ดนะครับ เพิ่มมาสองเท่านิดๆซึ่งอัตราคี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีสี่ stack เนี่ย คุณได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่าตัวของ Serpent Spine เลยแต่ที่มันแถมมาคือคุณจะได้พลังโจมตีเพิ่ม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเอามาเทียบกับในส่วนของความสามารถของดาบตัว Serpent Spine เวลาที่คุณอยู่ในสนาม สี่ วิ แล้วคุณไม่โดนโจมตีคุณจะทำ damage ได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าซ้อน ห้า ครั้งก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง พลังโจมตีประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับโบนัส damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าถามว่าไหนแรงกว่าเนี่ยถ้ามองแบบตรงๆนะ ผมคิดว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แรงกว่านะครับแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันต้องมาดูพวก diminishing return นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะให้มันค่อนข้างที่จะสูสีกัน นะครับ พูดได้ง่ายว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำเงื่อนไขของ Lithic Blade ได้ แล้วคุณขัดเกลาสูงๆอ่ะดาบอันนี้ดีพอๆกับดาบ Battle Pass ซึ่งดาบ Battle Pass เนี่ยก็เป็นดาบที่ได้ชื่อว่าเทพที่สุดของสี่ดาวมันเรียกว่า สี่จุดห้า ดาวได้ เพราะฉะนั้นทั้ง Lithic Blade แล้วก็ Serpent Spine พอๆกันอยู่ในระดับประมาณ สี่จุดห้า ดาวนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดูตัวเลขก็ผมเคยทำที่คำนวณของเป่ยตัวเอาไว้ ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างตัว Lithic Blade กับ Serpent Spine นะครับ ตอนที่ผมคำนวณเนี่ยผมเอา Lithic Blade สาม stack มาคำนวณไม่ได้ครบสี่ stack แต่ damage ที่ได้เนี่ยห่างจาก Serpent Spine แค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสี่ stack เนี่ย damage ที่ได้เนี่ยจะเรียกว่าเท่ากันเลยนะครับ คราวนี้มาในส่วนของตัว Lithic Spear นะครับ ความสามารถจะเหมือนตัวของ Lithic Blade เลย ก็คือเวลาคุณมีตัวละครในทีมจากลีเย่คุณได้พลังโจมตีกับอัตราคีเพิ่ม ต่างกันตรงที่ว่า base พลังโจมตีจะสูงกว่านะครับ สูงกลายเป็น ห้าหกห้า แล้วก็มีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ลดจาก สี่สิบเอ็ด เหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ซึ่งก็ไม่ได้แย่หรอก มันแลกมากับ base พลังโจมตีที่เพิ่มนะครับ ในขณะที่ตัวของ Deathmatch เนี่ยหรือ Battle Pass นะครับ คุณจะมี base โจมตีที่ สี่ห้าสี่ ซึ่งน้อยกว่าเยอะ ส่วนอัตราคีอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปด คราวนี้ถ้าเรามองตอนขัด ห้า นะ ผมขอเทียบตอนขัด ห้า ตัว Lithic Spear คุณจะได้อัตราคีมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวของ Deathmatch เนี่ยมีอัตราคีที่ สามสิบหก ตรงนี้ตัวของ Deathmatch ก็อัตราคีมากกว่า แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า พลังโจมตีที่ได้นะครับ ตัวของ Battle Pass เนี่ยคุณจะได้พลังโจมตีเต็มที่ที่ สี่สิบแปด ในขณะที่ตัวของ Lithic Spear คุณจะได้ สี่สิบสี่ บวก ยี่สิบเจ็ดจุดหก ก็ตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ของ Lithic เยอะกว่า แล้วก็ base พลังโจมตีเยอะกว่า พูดง่ายๆว่า Lithic เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณสามารถขัดเกลา สูงๆได้ แล้วคุณทำเงื่อนไขมันได้ มันดีกว่า Battle Pass นะครับ ตัวของ Lion Law นะครับ สารภาพว่าตัวที่ใช้แล้ว work นะ มีเคอร์ชิง เบนเน็ตโอเคไหม เบนเน็ต ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะ คืออธิบายก่อน ตัวของ Lion Law เนี่ยได้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ว่ามันจะสู้พวกแบบ อัตราคีความแรงคีไม่ได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มันจะ drop ในช่วงท้ายเกม มันจะมี diminishing return เยอะ แต่ว่า ก็ไม่ถึงกับแย่ แล้วความสามารถก็คือเพิ่มความเสียหายเมื่อศัตรูติดไฟหรือไฟฟ้า สำหรับตัวอย่างเครื่องชิงเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าคุณใส่สายฟ้าได้ค่อนข้างบ่อย แล้วคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่อง combo ธาตุมากนะครับ combo ธาตุไฟฟ้ามันไม่ได้โหดมาก แต่ถ้าเป็นตัวอย่างเบนเน็ตเนี่ย ตัวอย่างเบนเน็ตถ้าคุณจะเล่นเป็น damage คุณจะต้องการในส่วนของการทำระเหยหรือละลาย นะครับ เพื่อทำ damage หนึ่งจุดห้า และคูณสอง เพราะฉะนั้นตัวของศัตรูเนี่ยมันจะไม่ได้ติดธาตุไฟเท่าไหร่ นะครับ มันจะติดเป็นน้ำหรือน้ำแข็งมากกว่า แล้วตอนที่ศัตรูติดน้ำหรือน้ำแข็ง ตอนคุณใช้ skill โจมตีเนี่ย ถามว่ามันได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม คำตอบคือไม่นะครับ คือคุณต้องทำให้ศัตรูติดก่อน แล้วคุณตีต่อมันถึงจะแรง แต่ถ้าศัตรูไม่ได้ติดอยู่ ต่อให้คุณโจมตีเป็นไฟมันก็ไม่แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกับเบนเน็ตก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มีตัวอื่นอีกไหมตัวที่ใช้ดาบได้ ตัวอื่นก็เป็นธาตุลม ธาตุหิน ธาตุน้ำแข็ง ธาตุ คือเป็นธาตุอื่นอะนะครับ ไม่มีไม่มีตัวไฟหรือตัวไฟฟ้าเลย เพราะฉะนั้น ตัวของ Lion Roar นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อให้มันดีกับเพื่อชิงก็มีอาวุธอื่นๆที่ใช้แทนได้นะครับ Lion Roar ค่อนข้างจะแย่ คราวนี้มาตัวของ The Visit นะครับ ตัวของ The Visit เนี่ย ก็ถือว่าดีมาก คือในแง่ค่าพลังมันได้ความแรงคิซึ่งไม่ได้แย่เลยนะครับ คุณก็ใส่หมวกอัตราคีมา combo ถ้าคุณจะใช้มันให้คุ้ม แต่ว่าในเรื่องความสามารถเนี่ย มันคือเมื่อคุณเอาตัวละครเข้ามาในสนาม คุณจะได้ buff สิบ วิ โดยมี cooldown สามสิบ วิ buff เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบ แบบแรกจะได้พลังโจมตี แบบที่ สอง ได้ความเสียหายธาตุ แบบที่ สาม ได้ชำนาญธาตุ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงแล้วกันเผื่อใครไม่รู้ เวลาคุณเปลี่ยนตัวละครเข้ามา คุณสามารถดู buff ที่ขึ้นที่ตัวละครได้ เนี่ย มันจะมีเป็นตัวโน้ตขึ้นแบบเมื่อกี้ แล้วก็จะเห็นว่ามีลูกศรลูกศรขึ้นที่ตัวละคร สิบ วิ เวลาที่โน้ตมันขึ้นเนี่ย มันจะมีโน้ตสามแบบ ถ้าคุณเห็นเป็นโน้ตตัวดำเป็นตัวเดียว คือเป็น buff แบบที่ หนึ่ง ก็คือพลังโจมตี ถ้าคุณเห็นเป็นโน้ตสองตัวเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้น ก็คือเป็น buff อันที่ สอง ก็คือได้โบนัสธาตุกับ buff แบบที่ สาม ที่ขึ้นเมื่อกี้ที่คุณจะเห็นโน้ตสามตัวนะครับไอ้นั่นคือเป็น buff อันที่สามนะครับ คุณสามารถดูได้ว่าตัวละครของคุณได้ buff อะไรเวลาคุณเล่นเนี่ย โดยที่ดูจากสัญลักษณ์ตัวโน้ตที่ขึ้นนะอันนี้ก็ buff สามอีกละ ได้ชำนาญธาตุเห็นไหมชำนาญธาตุห้าห้าห้านะครับเนี่ยคุณก็สามารถดู buff จากตรงนั้นได้ แล้วถามว่าดีไหม จริงๆมันดีกับแทบทุกตัว คือในบรรดาตัวละครเวททั้งหมดเนี่ย มันจะมีแค่ตัวของหนิงกวงตัวเดียวที่ถ้าคุณได้สุ่มเป็นชำนาญธาตุเนี่ย มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่ม damage ไง มันเป็นธาตุหินนะครับ มันแค่ตกผลึกหนาขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวอย่างโมนา มันใช้ประโยชน์ได้ทั้ง สาม อันนะครับ ตัวของคีก็ใช้ได้ทั้ง สาม อัน ตัวของบาบาร่าถ้าคุณจะเล่นเป็น damage จริงๆ คุณก็ใช้ได้ทั้ง สาม อันนะครับ ก็อาวุธอันนี้ผมมองว่าดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอามาใส่ให้ตัวพวก sub ดี พี เอส อย่างเช่นตัวอย่างโมนานะครับ หรือคุณจะให้ตัว damage หลักอย่างน้องคีก็ได้ ถ้าคุณจะรอจังหวะคุณได้ buff แล้วคุณก็กดไม้ตายกด skill burst ให้เต็มที่ในช่วงเวลาที่ buff อยู่ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว Battle Pass Battle Pass จะได้ในส่วนของ damage ที่มันนิ่งกว่า เพราะว่า buff ของ Battle Pass มันจะอยู่แบบอยู่ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ มันไม่ได้มี cooldown นานเหมือนตัว The Visit โดยส่วนตัวเนี่ยผมให้ทั้งสองอันดีพอๆกันนะครับ แต่ดีคนละแบบแค่นั้นเอง Sacrificial Bow ในตอนนี้ตัวละครตัวเดียวที่ใช้ Sacrificial Bow แล้วผมมองว่าคุ้ม คือตัวของน้องแมวดิโอนา เพราะว่าน้องแมวเวลาเขายิง skill เนี่ย มันจะยิงออกไปหลายอันนะครับ แล้วแต่ละอันเนี่ยมันก็มีโอกาส ที่จะทำให้ความสามารถของอาวุธทำงานเดี๋ยว ก็คือเวลาที่คุณใช้ skill โจมตีศัตรูเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะ reset cooldown ของ skill นะครับ เอาง่ายๆอย่างถ้าเป็นตัวของชงหยุนเวลาคุณกด skill มันทำ damage ครั้งเดียวนะครับ มันก็มีโอกาสแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นน้องแมวเวลาคุณปล่อย skill ออกไป ถ้าคุณกดค้างเนี่ย คุณจะปล่อยออกไป ห้า อันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า อันนะห้าครั้งอะที่มันจะ reset นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะ reset skill ของน้องแมวได้ค่อนข้างที่จะชัวร์มากๆนะครับผม มันก็เลยทำให้น้องแมวสามารถใช้ skill ต่อเนื่องได้ สอง ครั้ง ซึ่งมันก็ได้ในส่วนของฟื้นพลังงานเยอะนะครับ ก็ Sacrificial เหมาะกับน้องแมว แต่กับตัวละครธนูตัวอื่นเนี่ย ผมมองว่าเฉยๆนะครับ ก็สรุปแล้วตู้นี้ถ้าให้พูดตรงๆก็คือว่าน่ากด เพราะว่า ห้า ดาวเนี่ยถือว่าดีทั้ง สอง อัน นะครับ ดาบ Wolf นี่คือสุดยอดดีมากใช้ได้แทบทุกตัว ยกเว้นโนเอลนะครับโนเอลก็จะใช้ก็ได้แหละ แต่ว่า ใช้ไว้บายดีกว่า ตัว Homa ก็คือสุดยอดของตัว จงหลี่กับตัวฮูเต๋า ตัวอื่นก็ใช้ได้เช่นกันไม่ได้ถึงกับแย่ ส่วนสี่ดาวเนี่ย ตัว ดาบใหญ่กับตัวหอก Lithic ถือว่าดีพอๆกับ Battle Pass นะครับ ระดับ สี่จุดห้า ดาว ไลออนโลดีกับเครื่องชิงตัวเดียว ธนูก็ดีกับน้องแมวตัวเดียว The Visit ใช้ได้ทุกตัว ยกเว้นตัวของหนิงกวงที่ มันก็ใช้ได้ถ้าเกิดว่าคุณได้ buff ที่เหมาะสมนะครับ อยู่ที่ดวง แล้วก็ตัวของซูโคสที่อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่า ยกเว้นว่าคุณจะอินดี้เล่นสาย damage แล้วกันนะฮะ แต่โดยรวมแล้ว The Visit นี้ก็ดีในระดับเดียวกับ Battle Pass นะ ผมให้พอๆกันนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นตู้ที่ดีมากนะครับ